จากนั่งทับส้นเท้านะคะ ม้วนก้นของเราลงมาให้หลังเราตรงไว้นะคะ ประสานมือไว้ด้านหลังค่ะ หายใจเข้าเหยียดแขนตึง หายใจออกโน้มตัวลงมาค่ะ ให้ศีรษะวางที่พื้น แล้วยกแขนไปเท่าที่ได้ค่ะมาค่ะ ค้างไว้ค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาวค่ะ ให้เลือดไปเลี้ยงศีรษะเยอะๆนะคะ โอเค หายใจเข้าลดแขนลงแล้วยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ คลายมือค่ะ ต่อไปนะคะ เรากลับไปสู่ท่าคลานนะคะ หรือท่าโต๊ะนะคะ ตั้งฝ่าเท้าขึ้นค่ะ แล้วยกเข่าลอยขึ้น กดส้นเท้าลงยืดท่า downward facing dog นะคะ ถ้าใครขาตึงมาก ส้นเท้าจะไม่ติดพื้นไม่เป็นไรค่ะ พยายามกดให้ได้มากที่สุดพอยืดได้แล้วมันจะสามารถถึงพื้นเองนะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกให้ยาว โด่งก้นยกสะโพกขึ้นหาเพดานให้ได้มากที่สุด ทีนี้สลับขานะคะ warm up ขางอ งอเข่าขวา เปิดส้นเท้าขึ้นค่ะ สลับข้างค่ะ งอซ้าย กดส้นเท้าขวาติดพื้นเยอะๆค่ะ ยืดเส้น hamstring นะคะ กล้ามเนื้อขาด้านหลังสลับค่ะ หายใจเข้าออกปกตินะคะ ไม่กลั้นหายใจ สลับค่ะ งอซ้ายเหยียดขวา งอขวาลงเหยียดซ้าย กดส้นเท้าซ้ายเยอะๆ สลับค่ะ สลับค่ะ ยืดไปค่ะ ยืดเส้น hamstring กันนะคะ งอซ้ายเหยียดขวา งอขวาเหยียดซ้าย งอซ้ายเหยียดขวา สุดท้ายค่ะ ไปงอขวาเหยียดซ้ายค่ะ ยืดค่ะ โอเค กดลงสองข้างพร้อมกันค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออก ดึงศอกให้ห่างหูนะคะ หายใจเข้าวางเข่าลงค่ะ กดสะโพกลงยืดอกยืดไหล่ขึ้นค่ะ เป็นการยืดกล้ามเนื้อด้านหน้าทั้งหมดนะคะ คลายหลังกลับไปค่ะ หายใจเข้าค่ะ ยกตัวกลับมาค่ะ โยกเข่าลอยกดส้นเท้าลงอีกครั้งค่ะ หายใจเข้าลง เข่าอกค้างติดพื้นค่ะ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้น ไปสู่ท่า downward facing dog อีกรอบนึงค่ะ หายใจเข้า หายใจออกเข่าอกค้างติดพื้นค่ะ หายใจเข้าสู่ท่างูค่ะ หายใจเข้าโด่งก้นยกสะโพกลงค่ะ ค้างไว้พักท่านี้สักสามถึงห้าลมหายใจค่ะ เมื่อกี้เราทำท่ายืดหลังยืดไหล่กันนะคะ อ่าท่า ท่างูและท่า downward facing dog นะคะ พักในท่า downward facing dog สักห้าลมหายใจนะคะ กลับมาสู่ท่าคลานเหมือนเดิมค่ะ ทีนี้ยืดสะบักสอดแขนขวาไปใต้แขนซ้าย วางหัวไหล่ติดพื้นค่ะ ใครทรงตัวได้แล้ว ใครไปต่อไหวนะคะ ชูมือซ้ายขึ้นค่ะ วาดมือซ้ายไปวางไว้ที่เอวด้านหลัง ฝ่ามืออ้อมไปจับที่ต้นขาขวาค้างไว้ ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่งค่ะ คลายมือซ้ายกลับมาวางลง ยกตัวขึ้นค่ะ สอดแขนซ้าย วางหัวไหล่ซ้ายลง วางศีรษะลง ใครไปต่อได้ชูแขนขวา ไปจับที่ต้นขาซ้าย ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง คลายท่าค่ะ ยกลำตัวกลับขึ้นมาแล้วนั่งทับส้นเท้าเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวจะหันหน้าเข้าให้ดู ถ้าใครไม่ไหวนะคะ ให้เราหยุดพักไปก่อนเลยนะคะแล้วเราค่อยฝึกต่อได้นะคะ อย่าฝืนตัวเองทำไปเรื่อยๆนะคะ บางทีทำใหม่ๆ ตอนเริ่มต้นหายใจไม่ทันมันจะเหนื่อยมากนะคะ เรากั้นหายใจเดี๋ยวจะหน้ามืดนะคะ และนั่งลงนั่งเหยียดขาตรงไปด้านหน้าค่ะ หายใจเข้าชูแขนสองข้างขึ้น ที่สำคัญคือก้นทั้งสองข้างต้องลง วางไว้ที่พื้นทั้งสองข้างให้ให้ได้มากที่สุดนะคะ หลังจะได้ยืดตรงนะคะ เราไม่เอนไปด้านหลังแบบนี้นะคะ เรายืดหลังตรงขึ้น โอเคหายใจเข้าชูแขนขึ้น หายใจออกตัวลงมามือจับข้อเท้าค่ะ ได้แค่ไหนแค่นั้นไม่ต้องไม่ต้องฝืนนะคะ ไม่พยายามที่จะต้องดึงตัวเองไม่ต้องพยายามที่จะถึงฝ่าเท้านะคะ ยืดสุดได้แค่ไหนแค่นั้นค่ะ หายใจเข้าหายใจออกพับลำตัวค่ะ หายใจเข้ายกตัวขึ้นค่ะ งอเข่าสองข้างขึ้นค่ะเอามือกอดเข่าที่อกค่ะกล้ามเนื้อหลังค่ะหายใจเข้าลึกหายใจออกยาว หายใจเข้าให้ลึกหายใจออกให้ยาวเท้าด้วยนะคะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นเหยียดขาตรงขึ้นไปค่ะคว่ำมือลงข้างตัวค่ะให้ขาตั้งฉากกับพื้นนะคะแล้วค้างไว้ค่ะ หายใจเข้าลึกหายใจออกให้ยาว ค้างไว้เลยนะคะให้เลือดจากเท้าไหลลงกลับมาสู่ร่างกายค่ะลดอาการเท้าบวมนะคะในสร้างกล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อท้องด้วยนะคะใครตรงไม่ไหวงอขาได้นิดหน่อยนะคะให้เข่ากับสะโพกเรายังตรงกันนะคะแล้วปลายเท้าปัดไปด้านหน้าค่ะใครคนขาตึงมากก็จะสั่นก็จะตึงนิดนึงนะคะท่านี้นะคะโอเค เสร็จแล้ว หายใจเข้า ไม่วางฝ่าเท้าใครไหวก็ ไปต่อได้เลยแต่ถ้าใครไม่ไหวให้ลดขาขวาลงให้ใกล้พื้นนะคะ หายใจเข้ายกกลับมาค่ะสลับกันค่ะ ไม่แตะพื้นนะคะหายใจเข้าขึ้นหายใจออกค่ะ ปัดซ้ายขึ้นปัดขวา หายใจเข้า หายใจออก ท่านจะได้กล้ามเนื้อหน้าท้องด้วยนะคะแล้วก็ได้ความแข็งแรงของก้นนะคะทำสักห้าถึงสิบรอบลมหายใจค่ะก่อนเขา กลิ้ง ไปกลิ้งมานะคะเป็นการนวดหลังไปด้วยนะคะ นี่ เอ่อเอามือจับที่ ข้อเท้านะคะหรือว่าจับที่ เอ่อ หน้าเอ่อจับที่ ที่ข้อเอ่อจับที่ข้อเท้าจับดันฝ่าเท้าเข้าหา พื้นนะคะ หายใจเข้าหายใจออกกด กดหัวเข่าท่า Happy Baby นะคะกดหัวเข่าลงให้หาพื้นให้ได้มากที่สุดนะคะค้างไว้สามสองหนึ่งกลิ้งซ้ายกลิ้งขวาก็ได้นะคะ Happy Baby นะคะเป็นท่าที่คลายหลังนะคะหายใจเข้ายก กลับขึ้นมาค่ะวางเข่าลง ประกบเท้าเข้าหากันนะคะแล้วดึง เหมือนทำท่า butterfly นะคะแต่เป็น butterfly ที่ ในท่านอนเนาะ ช่วยเอ่อ เปิดอุ้งเชิงกรานนะคะ เอามือจับปลายเท้าแล้ว ดึงปลายเท้าเข้าหาลำตัวค้างไว้สามสองหนึ่ง แล้วค่อยๆตะแคงตัวยกตัวกลับสามสองหนึ่ง แล้วค่อยๆตะแคงตัวยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ